สวัสดีค่ะ พบกับป้าเดือนชาแนลอีกแล้วนะคะป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะแล้วก็ เพื่อนๆทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ของป้าเดือนแล้วก็คอยติดละคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องป่องปายสู้ผู้สุขคนพี่น้องจ๋าที่มาฟังป้าเดือนเมาม้อยอยู่สู้คลิปไปก็ให้พี่น้องป่องปายสู้ผู้สุขคนสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงกันสู้ผู้สุขคนนะคะ พี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ป้าเดือนก็อยากจะให้ได้ดูนะคะคลิปคลิปหนึ่งของคนไทยเราที่เคย พูดเอาไว้ว่าทำไมคนลาวถึงต้องเกลียดคนไทยมากมายนัก เพราะมีการสั่งสมและสั่งสอนกันมาตั้งแต่โบราณกาลใส่ร้ายป้ายสีให้คนไทยเราได้ เป็นแพะรับบาปเพราะว่า เขาไม่สามารถที่จะปกครองประเทศได้อย่างประเทศไทยเราและเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้คนลาวนั้นมาเชื่อฟังประเทศไทยเรามากมายนักป้าเดือนจึงอยากจะ ให้ดูคลิปคลิปหนึ่งนะคะว่า เขาพูดเอาไว้อย่างไรและบางทีน่ะคนลาวเฮาหลายๆคนนะพี่น้องจ๋าคันได้ฟังคลิปนี้แล้วก็คงจะหูตาสว่างขึ้นมาอีกหลายเพราะว่า เขาบอกเขาเว้าเอาไว้จังไดว่า คนไทยเป็นจังไดคันพี่น้องเฮาคนลาวหรือว่าคนไทยอยู่ใดก็ตามได้ฟังคลิปนี้แล้วได้ฟังได้ดูคลิปนี้แล้วหลายคนก็จะอาจจะหูตาสว่างขึ้นมาบ้างว่าความจริงกับที่เขาสั่งสอนเฮามากับความจริงที่เป็นอยู่มันผิดกันไปค่ะป้าเดือนจะพาไปฟังคลิปคลิปหนึ่งแล้วก็ฟังให้เข้าใจด้วยค่ะพี่น้องจ๋าว่า ประวัติความเป็นมาของอ่าลาวนั่นเป็นจังใดกันนะคะไปฟังไปชมก่อนเลยเนาะนะคะฟังแล้วก็อย่าลืมเช็ดน้ำตาด้วยเด้อพี่น้องจ๋า
ให้คนไทยและคนลาวได้ฟังถึงการวางแผนของนักวิชาการลาว ที่กูเรื่องขึ้นเองและสร้างตำราเรียนหลอกคนในชาติตนเองมานาน และโยนความผิดให้กับประเทศไทยด้วยการสร้าง เรื่องเท็จขึ้นมาเมื่อพวกพ้องรัฐบาลของตนบริหารล้มเหลว ในสภาลาว ดอกเตอร์คำเผยปานมาลัยทองได้ออกมาพูดเตือนสติประธานลาว จับใจความเป็นในๆว่า เรายังจะสร้างเรื่องโกหกให้กับคนในชาติของเราไปอีกนานแค่ไหน เราจะปลูกฝังลัทธิจอมปลอมให้กับคนในชาติไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่รัฐบาลพูดกรอกหูประชาชนทุกวันนี้มันคือความจริงหรือการสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา การปลูกฝังแนวคิดให้คนในชาติเกลียดชังผู้อื่น โดยที่ไม่มีการสืบหาความจริง และใช้แต่อำนาจบีบบังคับให้คนอื่นต้องเชื่อ และถ้าไม่เชื่อก็จะมีการทำร้ายคนอื่น เพื่อบีบบังคับให้เชื่อตามความเชื่อของตน ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไป คนลาวรุ่นใหม่ๆที่เกิดมาก็ต้องถูกปลูกฝังให้มีความเชื่อ และเกลียดชังคนอื่น โดยไม่ต้องมีการสืบหาความจริงกันแบบนี้มันจะถูกต้องไหม ผมก็ขอเสริมให้อีกว่าการปกครองใดๆที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง และการคงอยู่ของอำนาจผู้ครองตนเองให้มีอำนาจยืนยาวให้ได้นั้น สิ่งแรกที่พวกเขาต้องรีบทำนั่นก็คือ หนึ่ง สร้างภาพและสร้างเรื่องเท็จหลอกประชาชนให้เกิดความกลัวและให้ศรัทธาผู้นำแบบไม่ต้องมีเหตุผล สอง ทำให้ประชาชนโง่เพื่อจะได้ปกครองได้ง่าย สอง สิ่งนี้คือหลักนโยบายสำคัญพื้นฐานของลัทธิคอมมิวนิสต์ทุกประเทศ ที่สามารถคงอำนาจของผู้ครองตนเองไปได้ยาวนาน หากปล่อยให้ประชาชนหูตาสว่างและมีความคิดที่ฉลาดขึ้นเมื่อไหร่ อำนาจเหล่านี้ก็จะหายหมดสิ้นไปทันที จึงไม่ต้องแปลกใจไปกับเหตุการณ์ที่ผู้นำลาวกับเขมร ที่จำเป็นต้องพยายามสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อทำลายแผ่นดินสยามมาตลอด เพื่อใช้เป็นข้ออ้างและสร้างเรื่องเท็จให้อำนาจของพวกตน ยังคงดำรงอยู่ต่อไปได้ต่อสถานการณ์ปัจจุบันดังนี้ หนึ่ง คนลาวที่มาอาศัยในประเทศไทยได้มองเห็นความแตกต่างในทุกด้านกับประเทศของตนเอง ได้มองเห็นโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้ ในขณะเดียวกันเมื่อพวกเขากลับประเทศลาวนั่นคือความสิ้นหวังในทุกๆอย่าง สองคนลาวที่เข้ามากระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดผมอยากจะให้คนไทยและคนลาวได้ฟังถึงการวางแผนของนักวิชาการลาว ที่กูเรื่องขึ้นเองและสร้างตำราเรียนหลอกคนในชาติตนเองมานาน และโยนความผิดให้กับประเทศไทยด้วยการสร้าง เรื่องเท็จขึ้นมาเมื่อพวกพ้องรัฐบาลของตนบริหารล้มเหลว ในสภาลาว ด็อกเตอร์คำเผยปานมาลัยทองได้ออกมาพูดเตือนสติประธานลาว จับใจความเป็นในๆว่า เรายังจะสร้างเรื่องโกหกให้กับคนในชาติของเราไปอีกนานแค่ไหน เราจะปลูกฝังลัทธิจอมปลอมให้กับคนในชาติไปอีกนานแค่ไหน สิ่งที่รัฐบาลพูดกรอกหูประชาชนทุกวันนี้มันคือความจริงหรือการสร้างเรื่องโกหกขึ้นมา การปลูกฝังแนวคิดให้คนในชาติเกลียดชังผู้อื่น โดยที่ไม่มีการสืบหาความจริงและใช้แต่อำนาจบีบบังคับให้คนอื่นต้องเชื่อ และถ้าไม่เชื่อก็จะมีการทำร้ายคนอื่นเพื่อบีบบังคับให้เชื่อตามความเชื่อของตน ถ้าขืนเป็นแบบนี้ต่อไป คนลาวรุ่นใหม่ๆที่เกิดมาก็ต้องถูกปลูกฝังให้มีความเชื่อ และเกลียดชังคนอื่นโดยไม่ต้องมีการสืบหาความจริงกันแบบนี้มันจะถูกต้องไหม ผมก็ขอเสริมให้อีกว่าการปกครองใดๆที่ไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง และการคงอยู่ของอำนาจผู้ครองตนเองให้มีอำนาจยืนยาวให้ได้นั้น สิ่งแรกที่พวกเขาต้องรีบทำนั่นก็คือ หนึ่ง สร้างภาพและสร้างเรื่องเท็จหลอกประชาชนให้เกิดความกลัวและให้ศรัทธาผู้นำแบบไม่ต้องมีเหตุผล สอง ทำให้ประชาชนโง่เพื่อจะได้ปกครองได้ง่าย สอง สิ่งนี้คือหลักนโยบายสำคัญพื้นฐานของลัทธิคอมมิวนิสต์ทุกประเทศ ที่สามารถคงอำนาจของผู้ครองตนเองไปได้ยาวนาน หากปล่อยให้ประชาชนหูตาสว่างและมีความคิดที่ฉลาดขึ้นเมื่อไหร่ อำนาจเหล่านี้ก็จะหายหมดสิ้นไปทันที จึงไม่ต้องแปลกใจไปกับเหตุการณ์ที่ผู้นำลาวกับเขมร ที่จำเป็นต้องพยายามสร้างเรื่องเท็จขึ้นมาเพื่อทำลายแผ่นดินสยามมาตลอด เพื่อใช้เป็นข้ออ้างและสร้างเรื่องเท็จให้อำนาจของพวกตน ยังคงดำรงอยู่ต่อไปได้ต่อสถานการณ์ปัจจุบันดังนี้ หนึ่ง คนลาวที่มาอาศัยในประเทศไทยได้มองเห็นความแตกต่างในทุกด้านกับประเทศของตนเอง ได้มองเห็นโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตนเองได้ ในขณะเดียวกันเมื่อพวกเขากลับประเทศลาวนั่นคือความสิ้นหวังในทุกๆอย่าง สอง คนลาวที่เข้ามาเรียนในเมืองไทยมีจำนวนมากขึ้น และได้ศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ความจริงที่ถูกต้อง จากหลักฐานต่างๆที่มีบันทึกอยู่จริง ทำให้เกิดสติปัญญาและมีแนวความคิดสมัยใหม่ และเริ่มตระหนักรู้ถึงการปลูกฝังกันมาแบบผิดๆในตอนเด็กที่ตนเองได้เรียนที่ประเทศลาว สาม คนลาวหลายคนที่เข้ามาทำงานในไทยเริ่มฉลาดขึ้น มีความคิดมากขึ้น มีความเป็นอยู่ดีขึ้น และได้เปิดหูเปิดตาและพวกเขาเริ่มได้สัมผัสกับความเป็นอิสระที่แท้จริง และเห็นความเจริญรุ่งเรืองในระบอบประชาธิปไตยที่จับต้องได้จริง สี่ คนลาวเข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาลของไทยเพิ่มมากขึ้น ได้เห็นความเจริญทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ทันสมัย และเริ่มนำมาเปรียบเทียบถึงความล้มเหลว และล้าสมัยของการบริหารประเทศของผู้นำตนเอง ในสี่ประเด็นนี้ล้วนได้สร้างความสั่นคลอน ต่อระบบผูกขาดการปกครองต่อประชาชนลาวของผู้นำลาวทั้งสิ้น ดังนั้นการสร้างกระแสความเกลียดชังชาวสยามมายาวนานให้กับประชาชนลาว การพูดเรื่องเท็จของรัฐบาลลาวจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งของผู้นำลาว และการที่ภาคธุรกิจของไทยขับไล่แรงงานลาวกลับประเทศลาวให้มากขึ้นเท่าไหร่ ย่อมส่งผลดีต่อผู้นำลาวและรัฐบาลลาว เพื่อให้ง่ายต่อการปกครองคนลาวและผู้นำลาวยังได้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้น จากการที่แรงงานลาวถูกส่งกลับบ้าน และพวกเขาก็พร้อมจะสร้างเรื่องเท็จต่อประชาชนว่า คนสยามนั้นชอบเอาเปรียบคนลาวมองคนลาวต่ำต้อยติดดิน และไม่มีวันที่จะมีความจริงใจต่อคนลาว จะเห็นได้ง่ายมากว่าปัจจุบันนี้ เหตุใดผู้นำลาวและรัฐบาลลาวจึงต้องพยายามและส่งเสริมคนลาว ให้ไปศึกษาต่อในประเทศเวียดนามจำนวนมาก แม้จะมีอุปสรรคในเรื่องภาษาและสุ่มเสี่ยงที่จบมาแล้วจะไม่มีงานทำก็ตาม และไม่เคยคิดจะส่งเสริมให้คนลาวมาศึกษาในประเทศที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเลย หนึ่ง การสร้างเรื่องเท็จต่อประชาชนของตนเองว่าสยามมาปล้นเอาพระแก้วมรกตของลาวไป และรับปากว่าจะนำมาคืนลาว แต่สยามก็ไม่เคยนำพระแก้วมรกตมาคืนสักที จึงเป็นสาเหตุทำให้แผ่นดินลาวพบแต่ความยากจนและทุกข์ยากลำบาก ไม่เจริญรุ่งเรืองสักทีแต่แท้จริงแล้ว ลาวไม่เจริญรุ่งเรืองมาเป็นชาติก็ล้วนเกิดจากการผูกขาดอำนาจของผู้นำลาว การคอร์รัปชันกันอย่างหนักต่อแผ่นดินลาว การสร้างเขื่อนทำลายป่าไม้จำนวนมหาศาล เพื่อนำมาขายและเป็นหนี้จีนจนหมดปัญญาใช้หนี้ได้ การโกหกและแอบตัดไม้ในพื้นที่ป่าสงวนจำนวนมากมาย เพื่อส่งขายเวียดนามและนำเงินมาเข้ากระเป๋าพวกพ้องตนเองทั้งสิ้น จนทำให้แผ่นดินลาวกลายเป็นแผ่นดินที่แห้งแล้ง ประชาชนทุกข์ยากลำบากกันทั่วประเทศ สอง การออกมาพูดมั่วๆของนักวิชาการลาว ที่อุปโลกแต่งตั้งมาจากรัฐบาลลาว ถึงการเรียกร้องแผ่นดินอีสานว่าเคยเป็นของลาว และภาคกลางของไทยทั้งหมดจรดภาคตะวันออกนั้นเคยเป็นของเขมร ก็ล้วนแล้วแต่เป็นความจงใจสร้างเรื่องเท็จขึ้นมา เพื่อสร้างความเชื่อต่อคนลาวว่า ที่ประเทศลาวไม่เจริญนั้น เพราะถูกชาวสยามมาปล้นเอาแผ่นดินไป ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วที่ประเทศลาวไม่เจริญรุ่งเรืองสักครั้งนั้น ล้วนเกิดมาจากการผูกขาดอำนาจของผู้นำลาว และพวกพ้องที่ไม่มีสติปัญญา และไร้ความสามารถที่จะนำพาประเทศลาวให้เจริญรุ่งเรืองได้ เรื่องความจริงของพระแก้วมรกตที่คนไทยและคนลาวควรต้องรู้ความจริงเอาไว้ว่า พระแก้วมรกตจริงๆนั้นมาจากไหน และควรไปศึกษาให้เข้าใจจากบันทึกจดหมายเหตุของอาณาจักรสุโขทัยด้วย และคนลาวไม่ควรปล่อยให้ผู้นำตนเองหรือนักวิชาการตนเองเอง มาสร้างเรื่องเท็จจากปากที่พูดกันขึ้นมาลอยๆและมั่ว และไม่มีหลักฐานมาอ้างอิงสักอย่างเพราะพวกเขาคิดว่าคนในชาติตนเองนั้นโง่หลอกง่าย และสุดท้ายก็เสี้ยมให้คนลาวเกลียดคนไทย เพื่อประโยชน์ของพวกเขาเองในการครองอำนาจให้นานที่สุดต่อไป และนิสัยของพระองค์ใครๆก็รู้ว่าเมื่อทรงทำศึกชนะแล้ว ก็มักจะยกให้กษัตริย์และผู้ครองนครนั้นขึ้นปกครองแผ่นดินกันเอง แต่ให้ยกแผ่นดินนั้นเป็นประเทศราชขึ้นตรงต่ออาณาจักรสุโขทัยทั้งหมด และในประวัติศาสตร์ของไทยยังได้บันทึกเอาไว้ว่า อาณาจักรสุโขทัยในราชวงศ์พระร่วงนั้น ยังเป็นผู้สร้างอาณาจักรกรุงอโยธยาขึ้นมา แล้วเป็นปฐมกษัตริย์แรกที่เข้าปกครองกรุงอโยธยา รวมไปถึงการปกครองทั้งอาณาจักรของศรีโคตรบูรพุกามล้านนาล้าน ช้างสุวรรณภูมิและมอญ แต่ไม่พบการบันทึกว่ามีอาณาจักรเขมรในประวัติศาสตร์จึงคาดว่า ชาวเขมรเพิ่งเกิดขึ้นมาตอนหลังยุคอาณาจักรชัยวรมันล่มสลายลง และคาดว่าเขมรน่าจะเป็นชนชั้นแรงงานทาส มีหน้าที่ปลูกข้าวเลี้ยงสัตว์ส่งเป็นเสบียงให้กับผู้ปกครองแผ่นดินนั้นๆ เล่ามาถึงประวัติศาสตร์ตอนนี้คนลาวยังมีชาติตระกูลดีกว่าเขมรเยอะมาก ในตอนหนึ่งของบันทึกใบลานพระร่วง ได้มีคำสั่งจากผู้ปกครองอาณาจักรสุโขทัยได้ให้พระเจ้าไสยเชษฐาธิราช ผู้ปกครองอาณาจักรล้านช้างแผ่นดินลาวทั้งหมดในปัจจุบัน ให้ขึ้นไปปกครองอาณาจักรล้านนาทางตอนเหนือในบันทึกใบลานพระร่วง บางช่วงเจ้าอาณาจักรสุโขทัยยังเคยให้เจ้าผู้ครองนครล้านช้างขึ้นไปปกครองกรุงอโยธยาก็มี ชี้ให้เห็นว่าอิทธิพลของอาณาจักรสุโขทัยในยุคนั้นมีความเข้มแข็งมาก และมีความยาวนานเป็นหลายพันปี เมื่อพระไชยเชษฐาไปปกครองอาณาจักรล้านนาทางตอนเหนือ ก็มีข่าวสะพัดว่ามีการพบเห็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหยกเขียวบริสุทธิ์ที่งดงามมาก ที่เมืองเชียงรายประชาชนจึงได้นำขึ้นถวายเป็นพระประจำคู่เมืองของชาวล้านนา ที่เมืองเชียงใหม่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และพราหมณ์ให้ตั้งชื่อว่าพระแก้ว มรกต เมื่อพระไชยเชษฐาไปปกครองอาณาจักรล้านนาทางตอนเหนือได้จนครบกำหนด พระองค์จึงทรงขอกลับมาปกครองล้านช้างเหมือนเดิม พระองค์ทรงคิดถึงเมืองที่พระองค์ทรงเคยอาศัยอยู่มานาน ทางสุโขทัยจึงอนุญาตให้พระองค์ทรงกลับมาปกครองอาณาจักรล้านช้างเหมือนเดิม ตอนนั้นพระองค์มีอายุมากแล้วก่อนกลับ พระองค์จึงทรงขออัญเชิญพระแก้วมรกตกลับไปที่อาณาจักรล้านช้างด้วย เพื่อให้ระลึกถึงผู้คนในอาณาจักรล้านนาที่พระองค์ก็ทรงผูกพันอย่างมากเช่นกัน ในบันทึกใบลานพระร่วงพระไชยเชษฐา ได้อัญเชิญพระแก้วมรกตไปไว้ที่แขวงเมืองจำปาสัก และมีบันทึกว่ามีการเคลื่อนย้ายลงมาที่หลวงพระบาง ไม่ได้อัญเชิญไว้ที่เวียงจันทร์ตามที่ผู้นำลาว และนักวิชาการลาวเชื่อจากปากของผู้คนเก่าแก่เล่ามา และในยุคสยามประเทศ ต้นราชวงศ์รัตนโกสินทร์ในยุครหนึ่ง บ้างก็บอกว่าในรัชสมัยของพระเจ้าตากสินมหาราช ก็ได้ไปอัญเชิญพระแก้วมรกตในแขวงจำปาสัก ลงมาไว้ที่กรุงธนบุรี และย้ายมากรุงเทพมหานครในปัจจุบัน คนสยามประเทศหรือคนไทยในปัจจุบัน จึงมีเลือดเนื้อเชื้อไขมาจากอาณาจักรสุโขทัยที่เคยยิ่งใหญ่ และเจริญรุ่งเรืองมาก่อน และได้มีการนำเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ ของผู้ปกครองดินแดนต่างๆ มารวม เป็นปึกแผ่นประเทศเอาไว้ในปัจจุบัน และมีการแย่งชิงอำนาจกันของปฐมกษัตริย์กันเองในแต่ราชวงศ์ ในขณะที่อาณาจักรพุกามโคตรบูรล้านนาล้านช้าง สุวรรณภูมิ ก็ต่างล้วนแย่งชิงอำนาจกันเองเมื่ออาณาจักรสุโขทัยได้ล่มสลายลงไป และในสมัยนั้นทุกอาณาจักรก็ล้วนอยู่ใต้การปกครองของอาณาจักรสุโขทัยด้วยกันทั้งสิ้น
เป็นยังไงล่ะคะ เป็นยังไงได้เนาะพี่น้องป่องป่ายสุผู้สุคนเนาะได้ฟังไปแล้วได้ฟังคลิปที่ผ่านไปแล้วว่าอ่าเขาเว้าเอาไว้จังไดประวัติศาสตร์ของคนลาวเนาะพี่น้องจ๋าความจริงที่เขาปิดบังมาช้านานความจริงที่เขาบ่เคยเปิดเผยให้พี่น้องชาวลาวได้รู้เรื่องเลยว่า ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของลาวนั้นเป็นจังไดเพียงแต่เขาส่งความผิดใส่ร้ายป้ายสีให้กับประเทศไทยนั้นมาตลอด แล้วคนลาวเฮากะอ่าซึมซับเอาสิ่งนั้นมา ทั้งที่ความจริงนั่นมันบ่แม่นเลยนะคะ มันไม่ใช่เลย ทั้งที่ความจริงนั้นมันไม่ใช่เลย มันเป็นเพียงแค่การใส่ร้ายป้ายสีกัน แล้วก็เป็นเพียงแค่การปกครองของเขาเพื่อที่จะทำให้ง่ายต่อการปกครองคนลาว เพื่อจะกดให้คนลาวนั้นโง่หลงไม่ไม่ให้คนลาวได้โงหัวขึ้นมาเพื่อที่จะมาต่อต้านเขาได้อีกเนาะนะคะ ทีเนี้ยคนลาวหลายๆคนที่คอยว่าคอยแซะคอยกระแนะกระแหนประเทศไทยเราอยู่ ทีนี้ก็จะหูตาสว่างขึ้นมาบ้างเนาะว่า ความเป็นมาของลาวและไทยนั้นอ่ะเป็นมากันอย่างไรเนาะนะคะ และจากนี้ไปก็ขอให้ทุกคนทุกเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้รู้ประวัติศาสตร์อันความอันจริงและเป็นจริงนะคะ เราจะได้ไม่หู หนวกตาบอดกันอยู่อีกเนาะตั้งแต่นี้ต่อไปนะคะขอให้พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะพี่น้องจ๋าเมื่อรู้ประวัติศาสตร์ของอ่านี่ผ่านไปแล้วก็ขอให้ชาวลาวของเฮาทุกคนได้ตื่นโตแล้วก็ลืมตาอ้าปากกันได้ทุกคนเนาะอย่าอยู่ให้เขากดเขาขี่กันอยู่ตลอดไปเด้อพี่น้องจ๋าคลิปนี้ลาไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย